สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำสี ปิดหงอกกันนะคะ น้องลูกค้าอยากได้สีออกประกายเทาหม่นหม่นอมชมพูนิดนิดม่วงหน่อยๆ
ได้อยู่ คมชัดแจ๋ว
นะคะ วันนี้ผมของน้องลูกค้า
คมชัดแจ๋ว
ขึ้นออกมาประมาณสองเซนกว่าๆค่ะ สีที่ใช้วันนี้ก็คือ แปดจุดหนึ่งสอง ครึ่งหลอดนะคะ แปดจุดห้าหนึ่ง หนึ่งส่วน แล้วก็ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครึ่งหน้าแปรง แล้วก็สีพื้นเบอร์สี่ หนึ่งหน้าแปรงนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่โคนทิ้งไว้ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ
About you, you're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest.
ได้เวลา ยี่สิบห้า นาที ผสมเม็ดสี สิบจุดเจ็ดสอง สองส่วน oxydant สามเปอร์เซ็นต์ ผสมให้เข้ากันในถ้วยเก่านะคะ ใส่ส่วนปลายผมค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ สิบ นาที แล้วก็ไปสระออกนะคะ
You.
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ